สวัสดีค่ะ สวัสดี EP ต่อมานะคะ วันนี้จะไป รีวิวนะคะ รีวิวการเปิดนะคะ การเปิดร้านอาหารครั้งแรกๆเลยนะคะ การเปิดร้านอาหารของเยอรมันนะคะ ตอนนี้เริ่มคลายล็อกดาวน์แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปดื่มเข้าไปทานได้นะคะ แต่ต้องรีวิวแต่ต้องตรวจก่อนนะคะ ต้องตรวจแล้วก็ เข้าไปดื่มข้างในกันนะคะ ตอนนี้เดินมา ไกลมากนะคะ จริงๆมีนัดกับหมอฟันด้วยนะคะ ตอนนี้9โมงเช้าตื่นแต่8โมงเช้านะคะ ตื่นเร็วมากตาก็ยังบวมๆอยู่นะคะ เจอกันค่ะ นะคะ นี้แดดร้อนนะคะ9โมง10โมงนี่คือแดดร้อนแล้วนะคะ อาทิตย์นี้คือแดดเป๊ะแดดปังแดดเวอร์มากนะคะ beautiful ค่ะ beautiful นะคะ ต้อง enjoy กับฤดูนี้นะคะ ตรวจโคโรนาในโบสถ์นะคะ ห้องทางนู้นนะคะ ตรวจโคโรนาฝั่งนู้นค่ะ
So, Influencer.
Fertig?
Ja.
Danke. ลึกมาก ตรวจเสร็จแล้วค่ะ ออกมาจากโบสถ์นะคะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันสักที่ตรวจ3ที่4ที่ไม่เหมือนกันสักที่ บางที่ตรวจเฉพาะปาก บางที่ตรวจเฉพาะจมูกข้างเดียวเมื่อกี้ที่เห็น บางที่ตรวจเฉพาะ ทั้งปากทั้งจมูกนะคะ งงเข้าไปอีก เอาเป็นว่าอะไรปลอดภัยก็นั่นแหละค่ะ ตามนั้น หลังจากที่ตรวจโคโรนามาแล้วนะคะ ก็ได้เวลามานั่งรอรับประทานอาหารนะคะ ไม่ต้องตรวจแล้วนะคะ เพิ่งมาถึงร้านนะคะ เพิ่งมาถึงร้านก็เลยมาถามเขาว่าเธอต้องการตรวจไหม แต่จริงๆฉันตรวจมาแล้วอ่ะสรุปไม่ต้องตรวจค่ะ สรุปไม่ต้องตรวจนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ต้องตรวจแล้วนะคะ โอ้ย เยอรมันเริ่มดีขึ้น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 นะคะ ตอนนี้เช้าๆนะคะไม่มีคนเยอะนะคะ เช้าๆนะคะ ดื่มน้ำแอปเปิลกับกาแฟนะจ๊ะ เรียกท้องให้แบบเพิ่มพลังงานก่อนที่จะทานอย่างอื่นนะคะ Danke.
Merci.
ต่อด้วยประวัติศาสตร์นิดหน่อยนะคะ ด้านหลังนี้จะเห็นใช่ไหมคะ นี่เป็นพระราชวังนะคะ เมืองดาร์มสตัดท์พระราชวังเมืองดาร์มสตัดท์ตอนนี้สวยงามมากนะคะเพิ่งจะ renovate เสร็จเมื่อปีที่แล้วนะคะ คือเจ้าหญิงของเมืองเนี้ยเมื่อ100กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะ เจ้าหญิงของเมืองเนี้ยไปแต่งงานกับพระเจ้าซาร์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าผิดขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้เปิด Google นะคะกษัตริย์ซาร์นิโคลัสที่สองนะคะซาร์นิโคลัสที่สองที่โด่งดังเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นซาร์ของประเทศรัสเซียปัจจุบันหรือว่า Wie nennt man Razzia jetzt und früher war
Razzia.
Nee, Razzia, Moment, früher war รัสเซียน่ะสมัยโบเขาเรียกว่าอะไรอะโซเวียตโอเคนะคะ สมัยก่อนเป็นโซเวียตนะคะ นะคะ แล้วจำได้ไหมแล้วจำได้ไหมว่าเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว3อาทิตย์ที่แล้วที่ว่าเจ้าชายฟิลิปส์นะคะ เจ้าชายฟิลิปเสียชีวิตก็มีคนเยอรมัน3คนที่เป็นเจ้าชายจากเยอรมันไปนะคะ ไปร่วมงานนะคะ ให้คนในงานเข้าได้แค่30คนเอ๊ย33คน แต่3ใน 33 คนนั้นนะคะ
Wollen Sie noch was trinken? Wir bestellen gleich was zu essen, wir brauchen das Alles gerne, ja?
เป็นเจ้าชายจากเยอรมันหนึ่งในนั้นก็มาจากเมืองนี้ค่ะ มาจาก เมืองนี้นะคะ
Also haben wir Zeit, ja. <laughs> Dann nehme ich noch einen Kaffee.
แล้วเจ้าหญิงของเมืองเนี้ย
Ja, Kaffee?
ก็เป็นป้าของเจ้าชายฟิลิปนะคะ
Ja, klar.
เจ้าชาย ฟิลิปที่เป็นสามีพระสวามีของพระ
Und wissen Sie was?
ราชินีอลิซาเบธที่
Nee, das erste Weißbier um 12 ist zu früh.
2 องค์ปัจจุบันนี่แหละค่ะ
Das erste Weißbier ist zu früh.
แล้วมาแล้ว โอ้ยใหญ่มาก อลังการมากนะคะ โอ้โห ใหญ่มาก คุณแม่เจ้าเอ๋ย อันนี้ของดิฉันนะคะ เป็นทุบซุป Kartoffel นะคะ ซุปมันฝรั่ง โอ้ยดูซิร้อนๆเลยนี่ค่ะ เป็นสไตล์เยอรมันแท้นะคะ สไตล์ไบเอิร์นนะคะ สไตล์ทางใต้ของเยอรมันนะคะ ใหญ่มาก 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 โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มทานให้ดูนะคะ แบบ original นะคะ ฉีกแซมก่อนนะคะ เป็นแซมแซมหวานนะคะ พูดภาษาอังกฤษบอกภาษาไทยพูดไม่ถูกแซมนะคะ เป็นแซมนะคะ พูดไม่ถูก แล้วก็เอาไส้กรอกขาวนะคะ กินแบบ original จะไม่ได้ใช้ช้อนนะคะ ไม่ใช้ช้อนไม่ใช้มีดนะคะ แล้วก็นี่นะคะ มันยาวไปนิดนึงนะคะ หมุนไม่ทันนะ
Mhm.
นี่นะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Moment โอเค พอเราได้มาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ได้มาแบบนี้เสร็จแล้ว หักค่ะ หักให้มันดังป๊ะเออ เอาสิ ดังเป๊ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ดูดนะ Muss erst hier แล้วก็
Mhm.
แซมนะคะ แล้วก็จิ้มไปที่น้ำจิ้ม แล้วก็ดูดค่ะ
Perfekt. Perfekt.
Perfect ว่าสั้น ผู้ชายว่า perfect ว่าสั้น จุ่มอีกนะคะ กินแบบ original นะคะ ไม่ได้ใช้มีดใช้ช้อนนะคะ ถ้าเป็น tourist เขาจะใช้มีดใช้ช้อนนะคะ แต่เราเป็นเรียนรู้จากชนพื้นเมือง คนพื้นเมืองนะคะ แล้วก็ดูดอีกครั้งค่ะ อืม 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 โดงสีหลุดออกมาแล้วเมื่อกี้ ดังชั่ว Muss ich Haut essen?
Nein, die bleibt übrig.
Ehrlich?
Die bleibt übrig.
Auch essen oder nee?
Nein, übrig, übrig.
โอเค
Leer machen.
ไม่ต้องไม่ให้กินข้างนอกนะคะ ไม่ให้กินผิวข้างนอกนะคะ เออ งงเข้าไปอีกนะคะ เห็นไหมล่ะ อืม Ich habe wirklich gemacht.
Du tust das ganz, ja, du machst es, du tust es im Mund so rauszupfen, dass alles rauskommt, dann ist gut, ja.
อืม
Genau so, perfekt. Ne? <laughs>
นี่ขนาดดูดมาทั้งชีวิตนะ
So.
แล้วมาดูดไส้กรอกเยอรมันนี่ยอมจริงๆ
Jetzt noch ein Bier.
Zum Wohl เอ็กเบียร์
Klar.
ต่อด้วยเบียร์ค่ะล้างปากด้วยเบียร์นะคะ เรียนรู้ทุกวันค่ะ Every day is learning เนอะ
<laughs> Genau. Gut gemacht.
เข้ากันมาก เข้ากันมาก
Zuzeln.
สุด
Zuzeln, ne? Also kein.
อ่ะ ทีนี้เสร็จมาต่อด้วยซุปนะคะ ซุป Kartoffelsuppe หรือซุปมันฝรั่งนะคะ perfect มากค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็หยิบช้อนขึ้นมา ชิมก่อนนะคะ มากินที่นี่หลายครั้งแล้วก็ perfect ทุกครั้งนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ร้อนๆนะคะ เช้าๆนะคะ แดดดีๆนะคะ ลมเย็นๆนะคะ แล้วก็ต้องกินซุป Kartoffel ค่ะ โอ๊ย ทำไมมันอร่อยอย่างนี้คุณเอ๋ย ชีวิตเยอรมันใกล้จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ Wir fast haben wir haben Leben zurück นะ
Ja,
ชีวิตกลับมาแล้วค่ะ
Darf ich einen Löffel versuchen?
ค่ะ อร่อยมาก
Mhm. Oh, cremig, ja?
Cremig นะคะ
Sahne.
มันเป็นครีม
Mhm.
Cremig ก็คือเป็นครีมนะคะ แซ่บๆๆต่อนิดนึงนะคะ ลืมบอกว่าตรงนี้เป็นRatskeller นะคะ Ratskeller เป็นชื่อร้านอาหารชื่อ Ratskeller นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางจัตุรัสนะคะ Marktplatz แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับพระราชวังนะคะ ซึ่งร้านอาหารร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ปี 1590 นะคะ ตอนนี้ก็430 ปีแล้วนะคะ 430 ปีแล้วนะคะ ร้านอาหารร้านนี้เปิดให้กับพนักงานหรือคนที่ทำงานในวังนะคะ ในวังที่อยู่ตรงข้ามฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้ 430 ปีแล้วนะคะ ที่ยุโรปหรือที่เยอรมันเนี่ยร้านอาหารร้านขนมปังร้านเนื้อที่เปิดมา 400-500 ปีนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ จากรุ่นสู่รุ่น โดยที่มีคำบอกว่าเตาไม่เคยปิดแบบนี้แหละแซ่บหลาย
Deine Freundinnen müssen viel Zeit haben. <laughs>
น้ำที่เหลือในเนี้ย เป็นแค่น้ำใส่ไส้กรอกมานะคะ ไม่ให้ดื่มนะคะ คือโอเคมันก็มีบางคนแหละที่ดื่มที่กินนะคะ แต่จริงๆ original คือมันแค่ใส่ไส้กรอกมาเฉยๆนะคะ ไม่ต้องดื่มนะคะ เดี๋ยวจะปาโป๊ะตัวเองนะคะ
Ist ja nur heißes Wasser,
อือฮึ
um die warm zu halten.
เป็นแค่น้ำร้อนในนี้นะคะ เป็นน้ำร้อนน้ำซุปนั่นแหละ Natürlich kann manche Leute schon trinken ne?
Hm. Wird keiner machen. Nie.
โอเค
Never.
ไม่
Gegen die Regeln.
มีคนเขากินกันนะคะ อย่าปาโป๊ตัวเองนะคะ วันนี้เราเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากกันนะคะ <chuckles> นี่คือถ้วยชามอะไรทำไมฟ้าขาวนะคะทำไมถึงสิงโตสองตัวนี้คืออะไรนะคะ นี่คือสัญลักษณ์นะคะของรัฐบาเยิร์นนะคะ บาเยิร์นหรือภาษาไทยเรียกว่ารัฐบาวาเรียนะคะ ประเทศเยอรมันแบ่งการปกครองออกเป็น 16 รัฐนะคะ สมัยนี้นะคะ 16 รัฐ สมัยโบหลายร้อยปีเนี่ยเป็น 400 กว่ารัฐ แต่ละรัฐก็จะแบ่งการปกครองแต่ละรัฐนะคะ ก็จะมีการปกครองของตัวเองออกไปนะคะ แล้วก็แต่ละรัฐก็จะมีเมืองหลวงของตัวเองนะคะ รัฐบาเยิร์นนะคะ เมืองหลวงอยู่ที่มิวนิกนะคะ มิวนิกหรือมุนเชียนนะคะ สัญลักษณ์นี้ก็คือสัญลักษณ์ตราอาร์มนะคะ ตราแผ่นดินนะคะ ตราประจำเมืองนะคะ ของรัฐบาเยิร์นนะคะ หรือรัฐบาวาเรียนั่นเองนะคะ สิงโตสองตัวแล้วก็สีฟ้าขาวนะคะ ถ้าใครจำได้หรือถ้าใครรู้นะคะ รถ BMW สัญลักษณ์ก็เป็นสีฟ้าขาวเหมือนกันนะคะ BMW นะคะ ก็มาจากบาเยิร์นเหมือนกันนะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากกันนะคะ
War sehr gut, ja, danke.
Schmeckt โอเคค่ะ ออกจากร้านอาหารแล้วค่ะวันนี้อิ่มอร่อยอยู่ท้องมากๆค่ะ มีความสุขมากเลยนะคะสำหรับวันนี้อากาศแจ่มจิตนะคะ แล้วก็เป็นวันแรกนะคะที่วันที่2นะคะ ที่เยอรมันสามารถให้นั่งทานอาหารได้โดยที่ไม่ต้อง test แล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งอาจจะไปร้านอื่นนะคะ อาจจะไปอีกร้านหนึ่งหรือว่ากลับบ้านเลยนะคะ รอดูค่ะ เดินผ่านเข้ามาใจกลางเมืองก็ยังถึงแม้ว่าจะอยู่ด้านนอกนะคะ ก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเราเข้าไปนั่งทานในร้านแล้วก็ถอดหน้ากากได้นะคะ แต่มันก็เริ่มมีแล้วแหละ บางคนที่เขาก็ไม่ใส่กันแล้วนะคะ เพราะว่าเยอรมันก็ฉีดกันไปเกิน 50% แล้วนะคะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยของคนป่วย ต่ำกว่า50คนต่อ100,000คนนะคะ incident นะคะ ก็คือประชากร100,000คนถ้าต่ำกว่า50นะคะ ร้านอาหารข้างนอกเปิดได้เยอรมันนี้เหลืออีกแค่เมืองสองเมืองแค่นั้นนะคะ ที่ยังเปิดไม่ได้นอกนั้นก็เปิดได้หมดแล้ว แล้วยิ่งอากาศดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องพากค่ะ โอ้ยเธอเอ๋ยหายใจไม่ออก ทั้งอิ่มทั้งเลิศทั้งอะไรนะคะ นี่คือบรรยากาศแบบไหนคะ นี่คืออะไรคะ <laughs> นี่คืออะไรคะ เต็มไปด้วยวัยรุ่นนะคะที่นี่เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองแห่งผู้มีความรู้นะคะฉายาของเมืองคือเมืองแห่งผู้มีความรู้นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยมหาวิทยาลัยหลายแห่งเลยนะคะ ตอนนี้แดดดีคนออกมาอาบแดดกันค่ะ วันนี้ตอนนี้ย้ายไปอีกแล้วค่ะ จะไปหาที่ดื่มที่กินต่อนะคะ วันนี้จะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะ เจอกันค่ะ
You're not over me, over my body, hungry.
ค่ะก็มาโผล่อีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่Biergarten นะคะ แต่เราไม่ดื่มเบียร์นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ดื่มมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาต่อด้วยนะคะ เป็นคีบาชื่อว่าคีบานะคะ ชื่อว่าคีบาเป็นน้ำ Kirsche น้ำ wie sagt man Kirsche Kirsche
Curry.
เชอรี่นะคะ Kirsche เชอรี่ผสมกับ banana นะคะ ผสมกับกล้วยนะคะ ต่อด้วยการดื่มล้างท้องค่ะ
You're listening to Chill Your Mind Radio.
กล้วยนี้พุ่งขึ้นมาเลยค่ะ
Schmeckt eklig, oder?
Schmeckt komisch มันแปลกๆอ่ะ คุณ มันแปลกอ่ะ กล้วยผสมกับเชอรี่อ่ะ
Ehrliche Frage, ehrliche Antwort. <laughs>
ถามว่าอร่อยไหมไม่ค่ะ จบค่ะ โอเคค่ะ วันนี้สิ้นสุดแล้วนะคะ วันนี้ดื่มไปหลายแก้วแล้วนะคะ ก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็เอารายงานเรื่องเกี่ยวกับการตรวจโคโรนาแล้วก็การดื่มการกินในเยอรมันนะคะ นอกร้านนะคะ ยังไม่ต้อง test แล้วนะคะ ไม่ต้อง test แล้ว แต่ว่าดื่มในร้านตอนนี้ยังไม่อนุญาตนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรดีๆนะคะ มีอะไรรายงานจะมารายงานอีกรอบนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าเช้า